เรายังอยู่กับข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชมนะก็มีอย่างต่อเนื่องจริงๆแหละฮะหลังจากผู้กำกับโจ้ถุงดำเนี่ยนะครับก็มาถึงสน.ภาษีเจริญท่านผู้ชมมีผู้สื่อข่าวสาวคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสุดท้ายเนี่ยผมไม่รู้ว่าแจ้งเรื่องอะไรและคุยเรื่องอะไรนะแต่คร่าวๆว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถามนักข่าวสาวว่าคุณเนี่ยใส่กางเกงในมาไหมพร้อมกันนั้นเนี่ยก็ชวนนักข่าวสาวขึ้นไปบนชั้นสามซึ่งเป็นห้องทำงานส่วนตัวแล้วก็ถามนักข่าวว่ามีไหมค่ากาแฟกาแฟเนี่ยนะค่าสนับสนุนค่าดูแลอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมเรื่องนี้เกิดดังขึ้นมาท่านผู้ชมเดือดร้อนถึงผู้กำกับสิที่จะต้องสอบสวนสอบถามลูกน้องตัวเองว่าสุดท้ายไปทำจริงหรือเปล่าเนี่ย ผู้กำกับก็เลยสอบถามไปยังดาบตำรวจคนนี้ก็พอมีมูลครับก็ทำจริงๆแหละนะผู้กำกับก็บอกว่ามันมีมูลตามกรณีที่เป็นข่าวและมีการพูดถึงจริงดาบตำรวจคนนี้ชื่อดาบตำรวจเกียงกมลปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวนไม่ใช่ร้อยตำรวจโทตามที่กล่าวอ้างหรือด่ากันแต่อย่างใดนะท่านผู้ชมและในขณะนี้ก็ให้ดาบตำรวจเกียงกมลเนี่ยไปปฏิบัติหน้าที่อื่นเลยไม่ต้องมาอยู่ดูแลประชาชนและตรงนี้เนี่ยพร้อมกันทั้งเนี่ยจะดำเนินการทางวินัยต่อไปมาด้านพันตำรวจเอกหญิงสิริกุลเขาเป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะจะต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาและบริสุทธิ์ยุติธรรมรวมถึงต้องไม่มีการคุกคามทางเพศด้วยคำพูดวาจาคุณจะต้องสุภาพเรียบร้อยประมาณนี้ท่านผู้ชมจบข่าวนี้ไปแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเหลือเกินว่าประชาชนหลายๆคนเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเขารู้สึกเขาไม่ happy กับตำรวจเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมบางทีตำรวจเนี่ยผมเข้าใจนะอาจจะทำงานเหนื่อยหรืออะไรมาบ้างก็อาจจะมีวาจาที่มันหลุดออกไปบ้างด้วยอำนาจหน้าที่อย่างเงี้ยบางทีเราจะต้องมีแบบ pattern เราจะต้องมีฟอร์มของเราใช่ไหมอาจจะดูดุไปบ้างลองยิ้มใส่ประชาชนสักนิดนึงอาจจะดีขึ้นเรื่องน้ำชากาแฟอะไรเงี้ยผมว่าถ้าคุณทำงานให้เขาเห็นนะหรือ ปฏิบัติหน้าที่แบบเรียกอะไรขจัดทุกข์บำรุงสุขให้เขาเห็นน่ะคนที่เขามาโรงพักเนี่ยคือเขาเดือดร้อนเขาจะมาแจ้งความเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องชากาแฟเนี่ยผมว่าเขายินดีให้เขายินดีดูแลกันอยู่แล้วล่ะมันเป็นแบบน้ำใจมันไม่ใช่สินบนนะถ้ามองดีๆนะมันคือน้ำใจในการหยิบยื่นมิตรไมตรีให้ต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปเรียกเลยเดี๋ยวทำเสร็จปุ๊บหรือทำไปสักแป๊บหนึ่งน้ำชากาแฟหรือมากกว่าน้ำชากาแฟก็จะมาอย่างแน่นอนนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าน้ำใจท่านผู้ชมนะเป็นกระเช้าดอกไม้กระเช้าผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ดูแลซึ่งกันและกันนะครับก็ฝากถึงท่านตำรวจทั้งหลายว่ากรุณาครับเวลาประชาชนไปแจ้งความก็ยิ้มรับสักนิดหนึ่งมันคงไม่เสียหายมากมายขอบคุณครับ